นั่นแหละก็ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อิหยังบัดเนี่ย
ผู้ใด เอาน้ำมาขังไว้นี่เกาะ
น้ำกินกู แล้วละวะเดี๋ยวกินน่ะแม่แสง
โอ้แล้วแล้ว
โอ้ยแล้วก็เอามาตัว
เอา
นั่งลง เอา
ยากเนาะ
น้ำไปใส่อะ
อิหยัง
คือบ่เอาน้ำมานำเว้ยแต่งผ้าเขาก็ต้องมีน้ำมานำตัวเธอกูแค้นเด้กูเป็นหยังไปสุสิเฮ็ดหยัง
โอ้ย เออ เออเอากูแค้นเนี่ยเนาะ
เออ
แค้นให้มันแล้วมันซาดซะตัว
เอ้าอีห่านี่มึงแซงกูติ
บ่ได้แซง
โอ้ยเอื้อยมึงไปไส
ไปใส่ก็ยาแล้วตัวไปสิไปฮู้นะเมียเจ้าเจ้ายังบ่ฮู้สิมาถามเฮาจังได
โอ้ยโพดโพเนาะตื่นเช้ามาก็บ่อยู่บ่หยังงดไปอสมอีกแล้วติ
ก็สิแม่นตัวเวียกแล้วเนาะ
อุ้ย เนี่ย
อิหยังอีก
เอาพริกมากัดดูกับลาบ
มักพริก
เออ
บ่มีก็สิเป็นหยังมันเผ็ดแล้ว
มันบ่แซ่บมันบ่โดดมันบ่โดด
เออ
มันบ่คึกมันบ่คัก กินลาบกินก้อยมันก็ต้องมีบักพริกมีกระเทียมมีแนวผักกับแกล้มซะตัว เร็วๆดู มึงไปเอาฮอดกรุงเทพพุทธบักพริกไหม บ่มีบักพริกกูกินบ่ได้เดะนี่
เอา นี่กิน
กระเทียมบ่มีติ
บ่มีมันมัด
มึงไปสอบเบิ่งในกระเจาะดู
อุ้ย ยากหลายปานนี้บ่กินน้ำดอกกินผู้เดียวรถ
เอาอีห่า
ยากก็ใส่ใส่ใส่ กินข้าวมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะกินผู้เดียวรถโอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวสิกัดคอกูอีห่ามึงเมียก็บ่อยู่บ้านอยู่เรือน โพดโพดแนวอยู่แนวกินจักกูสิกินหยัง ผัดหน่อไม้ก็จืดจืดจะมาเฮ็ดจั่งใด
โอ้ย
มันบ่เรียนมาติเอื้อยมันบ่สอนติแนวอยู่แนวกิน
เอาก็จมยังเกาะ
ไสมาอีก
ฮะ จะจมหยัง
ต้มตัวบ่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปไสมาเจ้า
อ้าวข่อยก็ไปเบิ่งลูกน้ำยุงลายตัวช่วงนี้ฝนมันตกน่ะ ยุงลายหลายคนเป็นไข้เลือดออกเฒ่าเอ้ยข่อยไปขวมอ่างน้ำให้เข้าเจ้าไทบ้านไทเมืองสร้างบ่รู้จักความสะอาดกันยังวะ
เขาบ่ด่า
กระโปงกะหลายอันใดหมอแหกแต่กระโปงปล่อยให้น้ำขังบักหลายๆนี่นะ
บ่
เออ
เออจั่งซั้นล่ะก็ดี
เนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อิหยังบัดเนี่ย
ผู้ใด เอาน้ำมาขังไว้นี่เกาะ
น้ำกินกู โอ้ยอีอสมไง มึงมาขวมให้หยังบัดเนี่ย
เอา ข่อยก็ย่านลูกน้ำยุงลายมันไข่
ลูกน้ำบ้านซี้กูหักก็ตัก
เอาสมอง
โอ้ยระเบียบจัดไงเอ้ย
เอากระจักละเนาะ
ขนาด ขนาดอสมนี่นี่
เอาบัดยามสิกินก็ค่อยเอามาถึงตัวเจ้าเอามาตั้งไว้จังเสีย ลูกน้ำยุงลายยุงลายมันมาไข่ใส่มันก็เกิดลูกน้ำมันก็เฮ็ดให้ไข้เป็นไข้เลือดออกเนี่ยเห็นบ่
ยุ่ง ยุ่งบ้านมึงเต้มันสิมาเซิงกันเร็วปานนี้น่ะ
อ้าวมันน่ะพุดเดียวหั่นเด้เจ้าก็เบิ่งแต่คนแหน่ มันมองตากันมันก็คือแล้วเด้น่ะ
โอ้ยอีสะอาดไง
เอา
อันอีป้องกัน
ดีแล้วดีแล้วมีเมียเป็นอสม
ดีแล้วมึงมาขวมน้ำกูอะ
เอ้าก็ความบ่สิเป็นหยังกินอิ่มแล้วก็ไปหากินน้ำกินในพู้นน่ะอยู่ไร่อยู่แอ่งก็ไป
พุ่นสามึงไปขวมไป
เอ้ามันก็ขวมบ่ได้อันนั้นมันเป็นสาข้อยก็เอาทรายอาเบกใส่ไว้แล้ว
ไปสาออก ยุงไล่หลายกูตายต้วน
ทรายอาเบกข้อยใส่ไว้แล้วสาปลาเจ้าเลี้ยงหมื่นโต
โอ้ย บ่สอนมั่วเนี่ย
ข้อยบ่รู้ว่าปลาเจ้าสิยังบ่เด้อ
แนวกิวได้กินก็บ่เฮ็ดให้กูตักน้ำมากินมึงยังมาขวมอีกอยู่
อ้าว ขวมตั่วมันเป็นหน้าที่
โอ้ยอีซื่อสัตย์ไง อีอีอสมอสขี้ กูละซัง เก็บกูบ่จะสแตกแล้ว
อ้าวบ่ได้กินนำเนาะ
โอ้ย
งึดหลาย
สมอสดดะสดดะกูนี่นะ